สิ่งที่ฝากเป็นการบ้านให้ท่อง ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก่อนนะครับ อย่างแรกพร้อม1กำลังสองถึง25กำลังสอง นะครับ น้องๆทางบ้านช่วยกันท่องด้วยนะครับ1กำลังสองถึง25กำลังสองดูน้องๆทางบ้านดูกล้องอยู่ นะครับไม่เคยเข้าละซี่1กำลังสองถึง25กำลังสองพร้อมเริ่ม1กำลังสองได้1 2กำลังสองได้4 3กำลังสองได้9 5กำลังสองได้25 6กำลังสองได้36 7กำลังสองได้49 8กำลังสองได้64 9กำลังสองได้81 10กำลังสองได้100 11กำลังสองได้121 12กำลังสองได้144 13กำลังสองได้169 14กำลังสองได้196 15กำลังสองได้225 16กำลังสองได้256 17กำลังสองได้289 18กำลังสองได้324 19กำลังสองได้361 421กำลังสองได้441 22กำลังสองได้484 529 24กำลังสองได้576 25กำลังสองได้625ต่อไปจำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง100มีทั้งหมดกี่จำนวน25จำนวนได้แก่2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 47 53 59 61 67 71 79 80 89 97ต่อไป รูปมาตรฐานของพีทาโกรัสการบ้านที่ไปท่องเมื่อวาน3 4 5 5 12 13มันมีทั้งหมด5แบบ1 3 4 5 2 5 12 13 3 7 24 25 8 15 17 9 40 41ผ่าน ต่อไปตัวเลขที่ลงท้ายด้วย5แล้วยกกำลังสองมันเจอบ่อยมากสมควรท่องจำโดยใช้หลักการจำก็คือเอาตัวเลขข้างหน้าเลข5ไปคูณกับเลขถัดไปแล้วเติม 5กำลัง2ถึง95กำลัง2เริ่ม5กำลัง2ได้25 15กำลัง2ได้225 25กำลัง2ได้625 35กำลัง2ได้1225 45กำลัง2ได้2025 55กำลัง2ได้3025 65กำลัง2ได้4225 75กำลัง2ได้5625 85กำลัง2ได้7225 95กำลัง2ได้9025ต่อไปนะครับ2กำลัง0ถึง2กำลัง10 2กำลัง0ถึง2กำลัง10พร้อมเริ่ม2กำลัง0ได้1 2กำลัง1ได้2 2กำลัง2ได้4 2กำลัง3ได้8 2กำลัง4ได้16 2กำลัง5ได้32 2กำลัง6ได้64 128 2กำลัง8ได้256 2กำลัง9ได้512 2กำลัง10ได้1024เก่งมากครับเปิดหน้าที่8วันนี้นะครับเราจะมาทำโจทย์พีทาโกรัสเพิ่มเติมแล้วก็เดี๋ยวท้ายคาบจะขึ้นเรื่องระบบจำนวนจริง หน้าที่8ครับ ข้อ4ครับทุกคน P Q R จากรูปนะครับสามเหลี่ยม PQR มี DS นะครับตั้งฉากกับ QR นะครับที่จุด S นะครับ ซึ่งมี PQ ยาว15นิ้วดังรูป SR ยาว16นิ้ว และ QR นะครับ ยาว25นิ้วจงหาความยาวของ PR ขอเสียงเด็กสาธิตหน่อย เด็กสาธิตครับ เรื่องพีทาโกรัสใช้เมื่อใดนะครับ ถูกต้องครับเมื่อหาด้านที่3ของสามเหลี่ยมมุมฉากเมื่อรู้2ด้านเก่งมากครับ เราจะเห็นว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการข้อนี้คือ PR ยังหาไม่ได้ เพราะมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก็จริงด้านนี้รู้แล้วแต่ด้านนี้ยังไม่รู้ที ดีมากทำมาล่วงหน้าแล้ว เราก็ต้องหาด้านนี้ได้ก่อน นะครับ ดีมากตอนนี้เราจะหา QS ได้โดยการเอา25ลบ16เหลือเท่าไหร่ เหลือ9 QS ยาว9เก่งมากครับเด็กละนอง ทีนี้ด้านซ้ายมือเนี่ยเด็กละนองจะเห็นว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากด้วยแล้วมันรู้2ด้านละเราก็หา PS PS เป็นด้านประกอบมุมฉาก จะต้องเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ15ยกกำลัง2ทำไมครับ ลบด้วยอะไร9ยกกำลัง2เด็กแค่นี้ก่อน ใครทำล่วงหน้านะน้องจะต้องทำให้เสร็จจนถึงหน้า30เยอะโจทย์มันเยอะโจทย์เยอะ โจทย์มันเยอะ โอเคนะทำเรื่อยๆนะ PS กำลัง2เท่าไหร่225ลบด้วยอะไรครับ81ลบด้วย81ลบด้วย81นะครับ มันก็จะกลายเป็น PS กำลัง2เท่ากับ144ทำความเข้าใจ PS กำลัง2เท่ากับ144เพราะฉะนั้น PS จึงเท่าอะไรครับ12 PS จึงเท่า12ตรงนี้ครับยาว12นะครับ12 16 PR นะครับ เราจะเห็นว่า9 12 15เนี่ย รูปมาตรฐานของมันก็คือ3 4 5นั่นเอง คูณด้วย3ทุกตัวนะครับ3 3 9 4 3 2 3 5 15นะนี่คือรูปมาตรฐานของมัน ทีนี้เราจะหา PR พอเรารู้ตรงนี้12แล้วตรงนี้16มันอัตราส่วน3 4 5เหมือนเดิมไหม12ต่อ16มันเป็น3ต่อ4นะครับดีมากพี่ชายน้องเวย หา PR พี่ชายน้องเวยครับ PR นี้เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก มันก็จะกลายเป็น PR ยกกำลัง2เท่ากับ12กำลัง2บวกด้วยอะไร16กำลัง2เก่งมาก เปิดหนังสือนะ PR กำลัง2เท่าไหร่144บวกด้วยอะไรครับ256บวกกันแล้วได้400เร็วนิดนึงนะ PR จึงตอบ20คำตอบข้อ4จึงตอบ20นิ้ว นี่คือข้อวอร์มสมอง1ข้อ